สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะฮะ ทำวิดีโอนะฮะ ในรถกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลานะฮะเมื่อวานอยู่บ้าน นะวันนี้ก็ต้องมาต่างจังหวัดกันอีกแล้วนะฮะมาพบปะ เกษตรกรนะฮะที่เป็นลูกสวนลูกไร่นะใช้ฮอร์โมนก็ดีนะฮะใช้ ปุ๋ยยานะฮะต่างๆนะแล้วก็ใช้ ก็เรียกว่าปลูกพืช เรารับซื้ออะไรแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเรามาพบปะเกษตรกรนะฮะ ในทุกวันในกิจวัตรประจำวันของน้าชัยเข้าไปไม่ได้อยู่บ้านสักวันนะพอหยุดอยู่บ้านสักวันสองวันก็ต้องไปปั้นพระอีกนะ <laughs> ในกิจวัตรนะฮะเป็นของธรรมดานะฮะบรรยากาศรู้สึกว่ามันร้อนอบอ้าวจังเลยนะฮะจังหวัด ขอนแก่นนะฮะก็ถือว่าเป็น จังหวัดที่ใกล้เคียงนะฮะ กับ จังหวัดเพชรบูรณ์ของน้าชัยที่น้าชัยอยู่นะฮะข้ามเขาน้ำหนาวไปนู่นก็จะไปเจอนะฮะ ที่ท่องเที่ยวนะฮะภูหินล่องกล้าเขาค้อภูทับเบิกนะฮะวิวสวยๆมีผลไม้นะฮะในด้านการเกษตรก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะฮะหวานหวานนะฮะแล้วก็เปรี้ยวๆนะฮะบางสวน <laughs> แล้วก็จะมีผลไม้เมืองเหนือนะฮะเยอะมากพอสมควรนะฮะเลือกนะฮะซื้อกินซื้อทานเอาไปทำกับข้าวได้เลยต้นหอมยาวเป็นศอกกันเลยทีเดียวนะฮะโปรโมทให้ด้วยนะตั้งอยู่ข้างทางส่วนหนึ่งก็เป็นฟักทองของน้าชัยด้วยเอาไปตั้งไว้ให้เกษตรกร ที่ซื้อมานะฮะแล้วก็เอาไปตั้งให้นักท่องเที่ยวซื้อนะฮะตลาดของน้าชัยไม่ใช่ใหญ่โตเลยไม่ใช่ไปประเทศนอกเลยนะฮะอยู่ชายคาข้างบ้านน้าชัยนี่เองนะฮะมี5 คัน 10 คันนะฮะก็ไม่เหลือนะให้เก็บมาเถอะนะฮะประมาณนั้น <laughs> บรรยากาศโอ้ยตรงนี้นะน้าชัยต้องหลบเข้ามานะฮะอยู่ในนี้นะฮะเพื่อพบปะพ่อแม่พี่น้องนะฮะชาวเกษตรกรนะที่เป็นลูกสวนลูกไร่นะฮะ ก็ไปเจอนะฮะเมื่อเช้านี้นะฮะก็ เจอคุณแม่นะอยู่ในไร่ในสวนนะฮะโอ้ยลูกเอ้ยนะลำบากเหลือเกินนะฮะน้ำท่าในสระก็จะหมดแล้วไม่รู้จะเอาน้ำที่ไหนไปรดนะไอ้หนู ไอ้ชัยเอ้ยก็ว่างั้นนะฮะ <laughs> ก็เรียกนะใจนะไอ้ชัยเอ้ย นะโอ้โหลำบากเหลือเกินข้าวเที่ยงข้าวปลานะฮะน้องก็ยังไม่ได้กินได้ทานเลยเนี่ย แม่ยังไม่ได้กินได้ทานเลยนะ แม่ก็สู้ๆกันไปเนาะนะฮะผักหญ้าปลาปิ้งอะไรที่ปลูกไว้ นะฮะโอ้ นะราคาตกต่ำเหลือเกินนะฮะ มันถูกไปซะหมดนะฮะไม่รู้จะทำยังไงเกษตรกรก็ หันไปซ้ายหันขวากางเกงในก็ไม่มีนุ่งแล้วนะพอๆกันน้าชัยเหมือนกันกางเกงในก็ไม่ได้นุ่งเหมือนกัน <laughs> <laughs> บวชเป็นพระเขาไม่ให้นุ่งเกงใน นะฮะน้าชัยก็เลยติดนะฮะก็เลยไม่ได้นุ่งเกงใน <laughs> ปัจจุบันนี้เกษตรกรก็จะไม่ได้นุ่งเกงในแล้วนะฮะเพราะไม่มีตังค์ซื้อแล้วนะฮะอย่างน้อยนะฮะที่น้าชัยได้ไลฟ์สดในวัน ถ่ายเป็นวิดีโอและอาจให้ทุกคนทราบในวันนี้นะฮะอยากจะให้ทราบในสิ่งต่างๆที่น้าชัยได้ไปมาเนี่ยพบปะเรื่องจริงของจริงนะฮะดังเพลงที่เขาดังกันตอนนี้ว่าของแท้ของแท้อะไรพวกนี้ <laughs> ประมาณนั้นนะ อ่ะก็มาในนามของเกษตรนะนอกฤดู ของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วของเรานี่แหละฮะจะนำลู่นำทางนะชี้แนวทางในการที่จุดบกพร่องที่น้าชัยได้ไปเจอมาแล้วก็จะแก้ไขให้เท่านั้นเองนะฮะน้ำไม่มีแล้วเดี๋ยวหาน้ำมาให้นะฮะหาวิธีกันนะฮะพ่อคุณพ่อไม่ใช่คนรวยนะฮะไม่ใช่คนรวยนะคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วไม่ใช่คนรวยนะแต่ท่านรวยบุญรวยวาสนา รวยสติรวยปัญญานะฮะรวย เขาเรียกว่าอริยทรัพย์ภายใน นะฮะไม่แปลกฮะที่ท่านมี บริวารหรือลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยหรือลูกๆเนี่ยที่ไปพึ่งพาอาศัยนะฮะเป็นล้านๆคน นะไม่แปลกตรงนี้นะฮะเพราะท่านชี้แนวทางจริงๆนะฮะ ท่านนี้ชี้แนวทางนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือจุดโฟกัสจริงๆนะฮะเราลำบากเช่นใดแล้วเขาจะชี้ทางเช่น ตรงนั้นให้เลยนะฮะประมาณนั้นนะฮะเหมือนปวดหัวกินยาพารานะฮะเหมือนเจ็บท้องนะฮะกินยาแอนตาซิดนะฮะเหมือนเป็นแผลที่ขานะฮะก็ต้องทายา อะไรทิงเจอ เป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ใช่เราผิดพลาดกันในการ ต่างๆที่เราเคยเจอใช้ชีวิตประจำวันนะฮะเปรียบเทียบเหมือนการรักษาโรค นะฮะเราเดือดร้อนอะไรเขามาช่วยมันไม่ตรงนะฮะมันไม่ตรงแจกเงินแจกทองจบกันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นในการทำงานของคุณพ่อไม่ได้แจกเงินแจกทองฮะแต่คุณพ่อชี้แนวทางให้เรามีเงินมีทอง นะฮะนี่คือเรื่องจริงนะฮะและใช้ฟันธงได้เลย นะฮะเพราะฉะนั้นในการบริหารนะฮะในการทำงาน ของคุณพ่อนะฮะก็เจอมาเยอะนะฮะก็เจอมาเยอะนะฮะว่าคุณพ่อเจออยู่ตรงจุดนี้มานะฮะเจอสารพัดอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในการที่จะมาอยู่ในเป็น ครอบครัวเดียวกันนะฮะก็คือมีคุณพ่อนะฮะดร.ปรีชาไข่แก้ว นะฮะเป็นพ่อใหญ่ เนี่ย เรานะต้องรักษาคำว่าครอบครัวนะฮะเราครอบครัวเรายังรักษานะเพียงแค่มีบางครอบครัวเนี่ยมี2คน3คน5คน10คนมีพ่อมีลูกมีแม่มีสารพัดก็คือต้องดูแลให้ดีถูกต้องไหมฮะ แต่ครอบครัวของคุณพ่อเนี่ยเปรียบเสมือนของครอบครัวที่ใหญ่มาก นะฮะก็คือ ทั่วประเทศ ทุกจังหวัดนะ มาอยู่รวมกันก็เหมือนอยู่ในวัดเขาวิถีสุโตนะฮะร้อยพ่อพันแม่เลยนะฮะไปอยู่ด้วยกันนะต่างทิศต่างทางกันมานะมาอยู่นะฮะ ช่วยกันกอดคอกันช่วยกันแก้ไขกันนะฮะช่างมีให้มีรายได้นะฮะ อยู่กันให้มีความสุขนะฮะพาชี้แนวทางไปในทางที่ดีทิศทางที่ดีนะสร้างสรรค์จึงทำให้ลูกๆทุกคนเนี่ยได้ดีทุกคนเลยนะเป็นล้านๆคนแล้ว นะน้าชัยฟันธงเลย ในหนึ่งในนั้นก็น้าชัยคนหนึ่งล่ะนะที่ได้อนุเคราะห์จากท่านมานะแล้วก็ หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะเราก็ประกอบสัมมาอาชีพในตรงจุดนี้นะฮะก็กลายเป็นว่าเราสร้างเครือข่าย ในการทำงานนะคำว่าเครือข่ายนี้มันต้องมีความรักและสามัคคีด้วยความจริงใจ นะฮะครอบครัวของคุณพ่อก็เหมือนเครือระบบเครือข่ายเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายตรงนะฮะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ ใช้ต้องคนมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตรงจุดนี้นะฮะที่นายชัยได้ทำมาเนี่ยจุดบกพร่องในการส่งเสริมนะฮะมันก็เลยมีนะฮะมันก็เลยมี เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยน้าชัยเอาแนวทางของคุณพ่อมาใช้นะฮะบางท่านก็ จนจริงๆนะหัวหน่วยไม่มีตังค์เลยนะฮะบางท่านนะฮะ ก็รวยจริงๆนะฮะ เงินล้นเหลือเลย <laughs> แต่ส่วนมากนะฮะมันจะลำบากกันไปหมดแล้ว นะฮะหัวหน่วยน้าชัยก็เลยไม่มีการเคลื่อนไหวในช่วงประมาณประมาณ5 เดือนนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ ขยับเขยื้อนนะต่อจากนี้ไปเราต้องขยับเขยื้อนนะว่าอ๋อเนี่ยมาทำงาน อย่างนี้นะฮะระบบเครือข่ายอย่างนี้เราต้องมีความรักและสามัคคีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะฮะที่น้าชัย ได้พูดในวันนี้นะฮะก็คือปัญหาของการส่งเสริมตั้งหัวหน่วยนะฮะไปตามจุดต่างๆนะฮะรู้สึกว่า77จังหวัดเนี่ยน้าชัยได้มา300 400ท่าน นะฮะลองคิดดูนะฮะ400ท่านเนี่ยก็ยังอยู่กับน้าชัย นะยังอยู่กันแบบสบายๆนะฮะถึงไม่มีรายได้เราก็ยังไม่อดเท่าไหร่ นะก็ถือว่าต่างคนต่างแยกไปทำมาหากินแต่ละอย่างไปแต่ในการทำการเกษตรก็ยังปลูกพืชอยู่เหมือนเดิมนะฮะทุกจุดเลย เพราะฉะนั้นแล้วน้าชัยก็เลยแอบดีใจนะฮะว่าโอ้ระบบเครือข่ายถ้าทำไม่ดีมันก็แตกแยกเหมือนกันบางคนเอา ต้องการแบบนี้นะฮะแต่เราไม่สามารถที่จะหาให้ได้ นะฮะเพราะเราเป็นคนไม่มีเงินเหมือนกันนะฮะเพราะเราเป็นเด็กวัดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในการที่เรามาอยู่รวมกันเนี่ย น้าชัย ขอเล่าประสบการณ์ในการที่บริหารคนเยอะๆนะฮะปัญหาเยอะมากนะฮะความซื่อสัตย์1ความรักสามัคคี2นะฮะ แล้ว สิ่งต่างๆสองประเด็นนี้ถ้าไม่มีมันก็จะเกิดเหตุเกิดขึ้นเลยทันทีนะแตกแยกทันทีเพราะทุกคนเนี่ยเหมือนกันนะฮะมีความโลภมาความหลงความอะไรต่างๆคล้ายๆกับน้าชัยเหมือนกันคือความอยากได้นะฮะความอยากรวยความอยากอะไรต่างๆไม่อยากให้ครอบครัวต้องเดือดร้อน เพราะฉะนั้นในการที่ตรงจุดนี้มันเป็นจุดประเด็นเลยเพราะเรายังไม่เข้าใจกันยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน นะฮะ แต่นะฮะนอกต่อจากนี้ไปนะฮะ น้าชัยคิดว่าคุณพ่อแก้ไขตรงจุดนี้ได้แน่นอนนะเพราะการมีครอบครัวเนี่ย ครอบครัวคือ5คน10คนนะฮะหรือ2คน3คนนั่นคือครอบครัวเล็กนะฮะในปัจจุบันที่ทุกคนมีแต่ครอบครัวใหญ่เนี่ย ถือว่ามันเยอะนะฮะมันเยอะ จากการที่เราคิดว่านะฮะ บางท่านนะชัยก็ไม่รู้เนาะนะฮะนะชัยก็เพิ่งมาช่วยคุณพ่อ นะฮะแต่นะฮะในครอบครัวของเราเนี่ยถ้าเกิดเจอคุณพ่อสักคนหนึ่งเนี่ยผู้บังเกิดเกล้าเกิดเรามาเลือดเนื้อเชื้อไขของเราอยู่ในเลือดในตัวทั้งหมดแล้วนะ รวมถึงคุณแม่ด้วยนะฮะเลือดก็อยู่ในเราแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราคิดว่าเราขอคุณพ่อคุณแม่ใช้นะมันก็ได้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาให้เราอยู่แล้วล่ะนะฮะ แต่นะฮะถ้าคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย ให้เราด้วยสติปัญญา นะฮะ ให้เราใน สมาธิอะไรต่างๆชี้แนวทางในการทำมาหากิน น้าชัยคิดว่ามันมีมูลค่ามากกว่าที่สร้างจาก1บาทเป็น10บาทจาก10บาทมาเป็น100บาทจาก100บาทมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน10ล้าน100ล้านได้ นะฮะนั่นคือในการกระทำของแต่ละบุคคลไป เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้น้าชัยจึงอยากจะกล่าวว่าในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรา ผู้เป็นลูกนะฮะในครอบครัวเล็กเนี่ยหรือครอบครัวใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าเรา จะกินเลือดกินเนื้อพ่อแม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะ อย่างน้าชัยมาทำโครงการปลูกพริกเหลืองอินโด ถามว่าน้าชัยขาดทุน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 น้าชัยพูดได้ไหมไม่ได้ฮะผู้เป็นพ่อเป็นแม่เขาก็พูดไม่ได้ นะฮะอยากให้ลูกได้ดีนะฮะตัวเองนี่ สายตาสายเขาเรียกว่า สายเลือดแทบออกตาว่างั้นเลยก็ยังสามารถพูดกับลูกว่าสบายมากครับ สบายมากครับลูกสู้ไปเลยเห็นไหมฮะในครอบครัวเล็กนะฮะแต่ถ้าว่าเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยก็เช่นกันนะความรู้สึกของความเป็นคุณพ่อคุณแม่นะเขาก็ต้องบอกว่าเขาไม่เป็นไร นะสบายมากเลยลูกอยู่สบายดีไหมกินยังนะฮะนอนยังลูกมีปัญหาอะไรไหมนะประมาณนั้นนะฮะนี่คือประมาณนั้นนะคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วของเราก็ประมาณนั้น นะคนเป็นล้านนะฮะทำไมต้อง อยู่ใน อานัตนะฮะอยู่ในการปกครองของคุณพ่อได้ นะนี่คือความเมตตาของคุณพ่อเขา นะฮะเขามีนะฮะแต่นะฮะ อย่าง ในการทำงานเหมือนกันคุณพ่อเรารู้อยู่นะฮะว่าในลักษณะนี้การเนี้ยพ่อคุณพ่อต้องเจออะไรมากมายนะฮะที่ได้ใจได้คิดไว้อย่างนั้น แล้วก็เราก็พยายามหาหนทางกันสิครับว่าเราจะทำยังไงให้คุณพ่อเนี่ยได้อยู่ นะแบบสบายใจบ้างนะคุณพ่อไม่จำเป็นนะที่จะต้องมาต้องการเอาเงินจากพวกเรา นะคุณพ่อไม่จำเป็นพ่อทุกคนเหมือนกันนะความรู้สึกเหมือนกันเลยคุณแม่ก็เหมือนกันนะความรู้สึกเดียวกันก็คือเขามารบกวนเราแน่นอนนะฮะแต่เรามีจิตสำนึกนะว่า เราจะทำยังไงนะฮะให้คุณพ่อคุณแม่ของเรานะนั่นคือเล็ก และใหญ่นี่แหละนะฮะเราก็จะทำยังไงให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเรา ที่ชี้แนวทางในการทำมาหากินหรือไปช่วยในการสร้างสรรค์การดำรง ชีวิตให้มีรายได้นะฮะให้ในด้านการเกษตรเนี่ยมันรุ่งเรืองทำยังไงเรามากอดคอกันนะกอดคอกันช่วยกันด้วยความจริงใจรักกันกอดคอกลมเป็นเกลียวกันนะมีปัญหาแบ่ง ช่วยกันแก้ไขนะมีอะไรก็ช่วยกันแบ่งกันกินกันใช้ นะฮะนี่คือสิ่งที่ น้าชายคนหนึ่งแหละฮะที่เป็นครอบครัวของคุณพ่อ นะอยากเป็นอย่างนี้นะอยากเป็นอย่างนี้มากๆเลยอยากได้อย่างนี้นะฮะอยากได้อย่างนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเราจะกินเลือดกินเนื้อนะฮะเลือดพ่อแม่เรานะฮะเราไปเรามันก็แค่ชั่วครู่ชั่วคราวนะคุณพ่อคุณแม่จะด่าจะเอ็ดแต่ว่าเราก็จะเป็นไปไม่ได้หรอกนะเขาคงจะไม่กล้าด่าเราเพราะเขารักเรารักทุกคนด้วยนะฮะ นี่คือครอบครัวเล็กและก็ครอบครัวใหญ่ นะ วันนี้ก็เลยเปรียบเทียบในการปกครองคนนะฮะว่าในการดูแล นะฮะมันมีปัญหาถ้าเกิดเรา ไม่มีเมตตาถ้ามีเมตตานะมันอยู่ที่จรรยาบรรณและความนึกคิดของแต่ละบุคคลนะฮะ ก็บางทีก็ อย่างที่นายชัยทำงานโครงการมานะ ถามว่านายชัยเจ็บตัวไหมบางทีข้าวไม่ได้กินเลยนะ ฮะข้าวไม่ได้กินเลยนะเพราะว่าไม่มีตังค์หมดแล้ว นะดูสถานการณ์มองน้าชัยใส่สร้อยใส่แหวนนาฬิกาแหวนเพชรนะฮะเยอะแยะน้าชัยน่ารวยจริงๆ สรุปแล้วมันไม่ใช่หรอกฮะ น้าชัยนู่นไงฮะไปสร้างวัดสร้างวาคือสร้างอริยทรัพย์ภายในให้กับทุกคนในการสร้างพระเนี่ยน้าชัยเคยพูดอยู่ประจำนะว่า มันยากนะฮะต้องใช้จิต วิญญาณข้างในปั้นหลับตาออกมาให้เป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ นั่นคือจิตต้องสะอาดรักษาศีล นะให้ครบก่อนที่จะไปสัมผัสรูปร่างขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นะฮะ พอสัมผัสแล้วเนี่ยเราจะเป็นสะพานบุญให้กับทุกคนเนี่ยได้อริยทรัพย์ภายใน1 บาท 1 สลึงเนี่ยที่เขา มอบให้มาท่านละ1 บาท 1 บาทเนี่ยเห็นไหมฮะอยู่เป็นล้านเหรียญเลยล้านคนเลยเห็นไหมฮะ4 องค์เท่าไหร่เข้าไป4 ล้านคนแสดงว่าอานิสงส์บุญเนี่ย ดูเป็นเมื่อเขาดับดิ้นสิ้นไปนะอาจารย์คิดว่า นะฮะดับดิ้นสิ้นไปนะฮะ จากโลกนี้ไปว่างั้นเถอะประมาณไม่ถึง150 ปีกันสักคนนะ อย่างน้อยกิจกรรมในการส่งเสริมพริกในการปลูกพืชเนี่ยมีรายได้เนี่ยเศษเงินที่เขาไม่ได้ใช้แล้วอย่างนี้นะ มันเป็นแสงบุญนะฮะที่จะนำพาทุกท่านไปนะฮะทางที่สว่าง นะฮะทางที่ ตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเลยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะฮะทำดีก็ขึ้นสวรรค์ ตัวนี้แหละฮะทำมันเป็นแสงสว่างนำแต่ละดวงจิตนั้นไปวุบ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 บางท่านไม่ได้ทำอะไรเลยไงฮะเกิดมาก็ไม่รู้จักบุญคุณโทษนะฮะเกิดมาก็ติดยาเสพติดนะเกิดมาก็มีแต่สิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเกิดมาในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราจะทำยังไงแต่ที่นายชัยได้ทำเนี่ยมันได้อานิสงส์แบบลึกลับมากนะฮะอย่างน้อยท่านไม่รู้ตัวด้วยบางท่านนะคิดว่านะ พอดับดิ้นขึ้นไปโอ้ดวงจิตนะยมทูตอะไรต่างๆก็มารับโอ้เจอเหรียญแสงสว่างออกมาวาบเคยเป็นพระพุทธรูปแล้วท่านสร้างไว้กับน้าชัยอะไรประมาณนี้ นะนี่ที่พูดไปนะฮะ โอ้ไม่เอาดีกว่าไม่ยุ่งคนนี้ดีกว่าเว้ย สร้างพระด้วยเหรียญบาทด้วยนะโอ้โหพาไปสวรรค์ดีกว่าแบบไงเห็นไหมฮะนี่ประมาณนั้นนะประมาณนั้น ประมาณนั้นเนี่ย นี่แหละฮะ ในการทำงานของการปกครองคนเนี่ยน้าชัยถือว่าน้าชัยบางทีก็ไม่เหลือแต่น้าชัยก็เป็นครอบครัวที่ไม่ได้ขี้เล็บของคุณพ่อที่บริหารนะเป็นล้านคนแต่ของน้าชัยแค่แสนคนหรือหมื่นคนเอง นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วน้าชัยยังเจอปัญหาน้าชัยยังโอ้ลำบากใจมากเลยโอ้ยทำไงเราก็ไม่มีตังค์ให้หัวหน่วยนะฮะให้เกี่ยวเขากิโลละ10 บาทนะฮะบางคนก็น้อยใจก็บอกอธิบายพอได้20 บาทดีใจอีกโอ้ยอย่าสรุปแล้วพอขายเองเป็นไงได้ตังค์เยอะหนีเราเลย <laughs> ความโลภนี่ไงฮะวันนี้ถึงมาเล่าสู่กันฟังว่าในการปกครองคนนี้มันไม่ใช่ธรรมดาจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วน้าชัยไม่ได้เสี้ยวของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วเลยนะเพราะเป็นล้านคนเลยท่านยังบริหารได้เพราะฉะนั้นแล้วในที่น้าชัยได้เปรียบเทียบตรงนี้นะฮะเพื่ออยากให้รู้ว่าคุณพ่อนำพาในด้านการเกษตรของยกนอกฤดูเนี่ย ให้ทุกท่านได้รอดแน่นอนนะลองสิครับลองมาดู นะฮะมาอยู่กับครอบครัวเดียวกัน นะฮะแล้วท่านจะพบกับความเป็นจริง ว่าการแบ่งปันแบบไม่ต้องซื้อหาเนี่ย จะมีความสุขขนาดไหนดูน้าชัยได้ผักแล้วนะ ไม่ทันน้าชัยนะ <laughs> เพราะนะคุณพ่อ สร้างสติปัญญาให้เรามีเมตตาแบ่งปันกันสรุปแล้วในสิ่งเหล่านั้นก็เหมือนคำตรัสขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหมครับ คือแบ่งปันกันนะฮะ มีน้ำใจแบ่งกันนะคุณ ไอ้ชัยเอ้ยเอาผักไปกินเอาลูกมันถูกเหลือเกินแหมไหมเราก็ไม่ได้เอาเขามากมายแล้วก็แบ่งกันมาแล้วเดี๋ยวก็แบ่งต่อไป <laughs> เอาไปนี่น้าชัยก็ไม่ได้ไปกินคนเดียวนะฮะน้าชัยก็แบ่งคนข้างบ้านเป็นรั้วให้เราอีก เห็นไหมฮะ น้าชัยบ้านน้าชัยไม่ได้ใช้กุญแจเลยนะ ทรัพย์สมบัติมันก็ไม่มีอยู่แล้วโจรมันก็ไม่มาหรอก นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตรงจุดนี้ น้าชัยดักหน้าเอาไว้หมดแล้วนะโอ้เดี๋ยวเรารับของไอ้ชัยไปน้าชัยไปลุงชัยไปนะเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ถั่วเดี๋ยวเราก็ไม่ได้กะหล่ำ <laughs> น้าชัยเป็นคนฉลาดมากนะคุณพ่อสอนไว้เห็นไหมฮะความมีเมตตาการให้ ลองดูฮะลองดูเข้ามานะฮะอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะฮะเราไป ในทิศทางเดียวกันนะฮะอยู่กันอย่างมีความสุขจบจากตรงนี้แล้วนะฮะภาคอีสานนะฮะเดี๋ยวทั้งหมดนะฮะก็จะไปเดินทางไปที่จังหวัดทุกครั้งนะฮะก็คือทางภาคเหนือตอนต้นนู่นนะฮะแล้วก็ไปทางเชียงใหม่นู่นนะฮะน้าชัยก็ไปทุกที่นะฮะก็มีคนรู้จักทุกคนเหมือนกันทุกที่ น้าชัยจะไปหาสตรอเบอรี่หวานๆนะฮะน้าชัยจะไปหา ผลไม้ภาคเหนือนะฮะน้าชัยจะไปหากินองุ่นนะฮะที่ ดอยมูเซอร์ น้าชัยจะไปเที่ยวชมดาวที่ ดอยอินทนนท์ น้าชัยจะไปที่น้ำตกทีราซูนะ ในป่าในเขานะเห็นไหมในการที่เรา อยู่ แบบพอเพียงตามแนวคำสอนของ พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วนะได้คำจากชี้แนะแนวทางของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วแล้วเนี่ย ถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะในนามของการสนับสนุนของพรรคมิติใหม่นะฮะก็ถือว่าคุณพ่อได้มาอยู่ตรงจุดที่ใหญ่ ที่ใหญ่แล้วมันเหนื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นในการปกครองคนเนี่ยเราเป็นลูกเนี่ยเราก็จะหาวิธีการนะฮะ ในต่างๆนะที่ให้คุณพ่อได้มีงบประมาณ ในตรงจุดที่การซื้อผลผลิตจากชาวสวนชาวไร่ นะฮะแล้วก็ไปสร้างกำไรให้กับลูกๆในอยู่ในการตลาดตรงนั้นได้มีรายได้อีกชั้นหนึ่งนะฮะประมาณนั้นนะก็คือในการตลาดในการเป็นคล้ายๆนะฮะจัดระบบเป็นสหกรณ์ คล้ายๆสหกรณ์นะฮะสหกรณ์ของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้ว นะฮะรับซื้อผลผลิตจากไอ้ที่ว่ามันตกต่ำนะฮะแล้วก็ไปสร้างรายได้มูลค่าเพิ่มให้กับทุกคนแล้วก็ มอบในการแปรรูปอะไรต่างๆนะฮะสร้างสีสันในการที่ในด้านการเกษตรในเมืองไทยของเราเนี่ย จะให้มีอยู่มีกินและเข้าถึงซึมซับนะฮะไปตามชนบทต่างๆนะความเป็นอยู่นะฮะของ ชาวสวนชาวไร่เป็นยังไงนะฮะเสื้อผ้านุ่งห่มนะยารักษาโรค นะฮะการศึกษานะฮะเป็นถึงไหนแล้วนะฮะมีทุนไหม นะฮะประมาณนั้นนะแล้วก็ ทุกขภัยน้ำท่วมนะฮะหรือ ภัยธรรมชาตินะฮะแล้งอะไรแบบนี้นะฮะนักวิชาการนะต่างๆก็จะรวมวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2564 67 นี้ นะฮะเราไปพบกันนะลองมาดูกันครับว่ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะของเกษตรนอกฤดูลอยฟ้านอกฤดูนะฮะของ คุณพ่อด็อกเตอร์ปรีชาไข่แก้วดูครับ แล้วทุกท่านจะมีความสุขดั่งน้าชัยแน่นอนครับถึงตังไม่มีก็มีความสุขครับสวัสดีครับอย่าลืมพบกันวันที่ 24 นะมีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันครับสวัสดีครับ